You are my favorite place to go. You're at the end of my favorite road. Above the rest, you're the best I know. Mm-hmm. You are my favorite shade of rose, a flower bed on my favorite stones. I love the ground where your roots have grown. You're my favorite place.
ทุกคนครับก่อนอื่นเลยวิดีโอนี้ผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ ที่เราพาผมมาถึงจุดนี้นะ ตอนนี้ช่องของผมเนี่ยก็มาถึงผ่านจุด หนึ่งพัน subscriber แล้วนะ แล้วก็อีกไม่นานเนี้ยเราก็จะได้เปิดรับรายได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเกือบจะครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามวิดีโอผมนะครับ วันนี้ผมก็พามาเดินเล่นนะก่อน พระอาทิตย์ตกนะ ก็เมืองที่เราอยู่ตอนนี้เมืองชื่อว่าเดลฟอร์ดนะครับ ผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะ เกี่ยวกับวันทำงานวันอาทิตย์นะ ที่ผมมาส่งผ้าในเมืองนี้นะ วันนี้ผมก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาดู lake อันนี้นะครับ ที่ผมมาค้นพบแล้วก็มันสวยมากๆ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะวันนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็พาพิมพ์มาฝึกขับรถด้วยนะครับ เพราะตั้งแต่พิมพ์ขับรถมาเนี่ยยังไม่เคยขับออก นอกเมืองนะ ก็วันนี้พาขับออกนอกเมือง ก็จะได้ฝึกขับรถที่เร็วขึ้นนิดนึง ก็ เมืองเดลฟอร์ดก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะทุกคน ก็มี วิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็มี lake อันเนี้ย Lake เดลฟอร์ด ก็ ไม่รู้ว่าจะเดินไปเจออะไร เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆแล้วกัน ตามทางเดิน ก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ พักอาศัยอยู่ในเมือง Regional Ballarat เนี่ยมาเป็นเวลาประมาณ หก เดือนแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็อยากจะมาเหมือนกับอะไรอะเล่าให้ฟังเนอะว่าระยะเวลา หก เดือนที่ผมอยู่ที่เนี่ย มีอะไรเป็นยังไงนะ ว่าชีวิตในการอยู่ Regional เป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ ผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับ Regional Ballarat เนี่ย ก็คืออากาศนะครับ อากาศ ผมเพิ่งจะผ่านหน้าหนาวมานะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าสปริงแล้ว แต่ก็ไปปลายหน้าหนาวนะ คือหน้าหนาวอ่ะที่ผมอยู่มาเนี่ย ใน Ballarat เนี่ยอากาศคือ แย่นะสำหรับผมเนี่ยแย่ผมไม่ชอบ ก็คือมันหนาวมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ เปียกมาก ก็คือช่วงหน้าหนาวเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของหน้าหนาวอะครับฝนตกก็คือถนนเปียกแทบทุกวันนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันเป็น regional เนี่ยถนนก็ยังมีส่วนที่เป็นลูกรังเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกนะครับ เราก็จะต้องขี่ผ่านพวกโคลนพวกอะไรเกือบแทบทุกวันเลยนะทุกนะครับทุกคนก็รถผมเนี่ยก็ไม่ได้ล้างนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวมานี่ผมล้างรถแค่ประมาณสองครั้งเอง เพราะว่าล้างยังไงมันก็เลอะอีกนะครับทุกคน ก็น่าครับ หนาวและเปียกครับ ก็คือถ้าใครไม่ชอบหน้าหนาวและเปียก ก็คือลองหาเมืองอื่นดูนะครับ อันนี้อากาศ Ballarat นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนหรือว่าสปริงอะไรพวกนี้นะครับ Ballarat เนี่ยก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาถึงเนี่ยมันอยู่ปลายหน้าร้อนนะ ผมก็เห็นว่าต้นไม้อะไรเงี้ยสวยงามมาก แล้วก็ในเมืองเนี่ย จะมีต้นไม้ดอกไม้เยอะมากเลยนะครับ ในเมือง Ballarat เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าสปริงแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้ทุกคนดู โอเค ก็นั่นแหละครับ เรื่องอากาศของเมือง Ballarat นะ ก็ประมาณนั้น ก็ข้างหลังนี่ผมเป็นธารน้ำนะครับ ที่น้ำมันไหลตกลงมาจากข้างบนเมื่อกี้ที่เราถ่าย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับ นี่ก็บรรยากาศ ที่เดินเลย lake มานิดนึงนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ มีก๊อกน้ำอะไรเนี่ย โอ้น้ำออกด้วยทุกคน ปั๊มออกง่ายมากเลย ไม่รู้ใช่น้ำแร่หรือเปล่านะ เพราะว่าที่นี่เขามีอ่า mineral spring ของเขานะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูไหมอะว่ามันใช่ mineral spring เปล่าผมก็ไม่เคยกิน mineral spring นะ มันกินได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวให้พิมพ์ถือให้ มันใช่ mineral spring ไหม
ไม่รู้ว่า อย่าเลยเขาก็ปรุง
เออเหม็นว่ะ
น่าจะ toilet spring อะ
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ มันเหม็น
toilet spring พี่
มันมันเออมันเหมือนกลิ่น กลิ่นน้ำ toilet โอเค <laughs> ทุกคน ตอนนี้ ไม่ชิมแล้ว มันไม่ใช่ มันกลิ่นเหมือนน้ำแบบ เหมือนน้ำในส้วมอ่ะ <laughs> เออ แต่คงล้าง
เหม็นมากเลยวันนั้น
แต่คงล้างหน้าล้างตาได้นะครับทุกคน ก็ ทุกคนดูบรรยากาศครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ดูดิ เนี่ยถ้าเกิดต้นไม้พวกนี้ออกใบออกอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะสวยมากๆเลยครับทุกคน ดูดิ ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะวันนี้เนาะดีจัง ส่วนข้อสองนะครับของ Regional ที่ผมอยากจะแนะนำหรือว่าพูดคุยให้ฟังเนี่ยก็คือการเดินทางนะครับ Public Transport เนี่ยจะลำบากกว่าในเมืองใหญ่อย่างเมลเบิร์นซิดนีย์นะครับก็ถ้าใครไม่มีรถเนี่ยก็จะลำบากมากๆนะครับอย่างแฟนผมเนี่ยพิมพ์เนี่ยตอนที่ผมยังไม่มาหาเขาเนี่ยก็คือเขาต้องปั่นจักรยานทุกวันนะครับแล้วลองคิดดูว่าอากาศหนาวและฝนตกแทบทุกวันนะครับมันลำบากแค่ไหน และพิมพ์เนี่ยก็ได้รอรถนะครับ ก็อย่างวันไหนเลิกงานดึก สามสี่ ทุ่มเนี่ยก็รอก็ไม่มีรถ แล้วตอนกลางวันก็แบบบางทีรอเกินครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับก็บางทีรถก็ไม่ตรงตามเวลาด้วยนะมันก็ไม่เหมือนอย่างซิดนีย์นะครับที่รถค่อนข้างจะตรงเวลานะครับทุกคนก็พิมพ์เนี่ยเดี๋ยวผมถามพิมพ์ให้ดีกว่าว่าเขาลำบากแค่ไหนตอนขับตอนที่ไม่มีรถนะพิมพ์เป็นไงบ้างตอนไม่มีรถเป็นไงบ้างตอนไม่มีรถ
มันก็ลำบากไง
ร้องไห้ไหม
ขี่แต่จักรยานฝนตก
แล้วรถบัสเป็นยังไงที่ประสบการณ์
มาช้าบางทีก็ไม่มาพิมก็ไปทำงานสายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรอรถหนาวๆอ่ะใช่ปะ
โอ้โคตรหนาวอ่ะชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยหนาวมาก
แล้วปั่นจักรยานกลับบ้านอ่ะ
ก็ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้านาทีปั่นกลับ
แล้วหนาวไหม
หนาวแต่ว่าชินพอปั่นไปมันก็ร้อนแต่แรกๆก็ทรมาน
อืม
หลังๆชิน
อืมโอเคก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนตอนผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับตอนที่พิมพ์มาออสเตรเลียแรกๆอ่ะเขาไปอยู่เมืองแคนเบอร์รานะแล้วแบบว่าไม่รู้จักใครนะครับมาอยู่แล้วอยู่เมืองนั้นคนเดียวหนาวนะหนาวเหมือน Ballarat เนี่ยแหละแล้วก็แบบรอรถบัสตอน สามสี่ ทุ่มรถบัสก็ไม่มีนะครับคือร้องไห้ครับพิมพ์พอพิมพ์ร้องไห้แล้วก็โทรมาหาผมนะครับก็นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้เรารู้จักกันนะครับ <laughs> ใช่ปะพิมพ์ร้องไห้ใช่ปะ
รถบัสอะมีแล้วเขามารับพิมพ์แล้วพิมพ์ก็หลงเขาเลยขับไปส่งพิมพ์ที่บ้านขับนอกเส้นทาง
แล้วไง แล้วไง โอ้
เพราะว่าพิมพ์ร้องไห้แล้ว
เหรอ
<laughs>
เออนั่นแหละครับก็ลำบากจริงๆครับถ้าผู้หญิงมาคนเดียวถ้ามาอยู่ Regional ไม่มีรถลำบากครับโอเค
You are my Favorite place to go.
ข้อต่อไปก็คืออาหารนะครับทุกคน อาหารในเมือง Ballarat เนี่ย เช่นอาหารไทยนะครับ อาหารเอเชียทุกอย่างเนี่ย ก็จะแพงกว่าเมืองใหญ่อย่างเมลเบิร์นอย่างซิดนีย์นะ โดยเฉพาะซิดนีย์เนี่ยถูกมากๆ ก็ใน Ballarat เนี่ยอาหารไทยจะแพงมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ตอนผมอยู่ซิดนีย์นะ ผมก็ซื้อกินบ่อยมากเลยนะครับ แต่พอมาอยู่ Ballarat เนี่ยผมก็ซื้อกินน้อยลงนะครับ คือแทบจะไม่ซื้อเลยนะ ก็ส่วนมากผมเนี่ยเป็นคนง่ายๆ ผมก็จะกินพวกฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์แล้วก็อะไร Hungry Jack อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ถูกแล้วก็ง่ายผมนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อาจจะแพงหน่อย แต่มันก็ยังมีข้อดีในเรื่องของค่าเช่าบ้านนะครับ ค่าเช่าบ้านเนี่ยก็เป็นข้อที่สามนะ ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านจะถูกกว่าซิดนีย์นะครับ เกินครึ่งนะครับ ผมเคยเช่าบ้านในซิดนีย์เนี่ยก็คือสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ราคา แปดร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่บ้านที่ Ballarat เนี่ยสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพื้นที่หลังบ้านด้วยนะ ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับ ต่างกันเกินครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่กับเพียงแค่สองคนนะครับ ในบ้านแบบไม่ได้แชร์กับใครนะครับ เพราะว่าราคาบ้านมันก็ค่อนข้างจะอยู่ได้นะ ไม่แพงเกินไป แต่ว่าตอนอยู่ซิดนีย์เนี่ยผมก็หาเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยนะครับ ที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ทำให้ผมจ่ายถูกเหมือนกับอยู่ที่นี่เลยนะ ถูกกว่าที่นี่ด้วย อืม ก็การอยู่ต่างเมืองก็ต้องใช้ชีวิตต่างกันนิดนึง แต่ตอนนี้เราอยู่ค่าเช่าบ้านถูกเนี่ย เราก็อยู่กันเองอยู่สบายๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ ข้อข้อที่สามก็คือค่าเช่าบ้านมันก็จะถูกกว่าในเมืองใหญ่นะ โอเค เรามาต่อกันที่ข้อสี่ครับทุกคน ข้อสี่ก็คือการช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ อะไรพวกนี้เมือง Ballarat เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อย่างพอเริ่มค่ำเนี่ยเมืองก็จะเงียบแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า Ballarat เนี่ยก็พยายามจัดกิจกรรมต่างๆ บ่อยเหมือนกันนะครับ เพื่อดึงนักท่องเที่ยวจากในเมลเบิร์นจากเมืองรอบๆเข้ามาเที่ยวใน Ballarat นะครับ ก็ในเมือง Ballarat เนี่ยก็จะมีงานจัดบ่อยๆ อย่างช่วง winter เนี่ยก็มี Winter Festival มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งนะครับ Ballarat ก็แต่ว่าการช้อปปิ้งเนี่ยมันไม่ได้มีหลากหลายเหมือนในเมืองใหญ่อย่างเมลเบิร์นนะ อย่างเช่นเวลาผมอยากจะซื้ออุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะ มันไม่มี อัปเดตอะคือมันไม่ทันยุคทันสมัยเหมือนที่เราอยากได้ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยใช่ไหม เราดูหาข้อมูลมาแล้วก็ไปหาตามร้านกล้องอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีแบบ อัปเดตทันสมัยนะครับเราก็จะต้องเข้าเมืองใหญ่ไปซื้อนะทุกคน ก็อย่างเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับของแบรนด์เนมนะก็ไม่ค่อยมีนะเราต้องเข้าเมืองเมลเบิร์น แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ อ่าจาก Ballarat เนี่ยเข้าไปเมลเบิร์นนะใช้ เดินทางโดยรถไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวนะครับก็ค่อนข้างเร็วเร็วกว่าขับรถนะครับทุกคนก็แล้วรถไฟเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบาย นั่งรถไฟไปดีกว่า แต่ถ้าใครชอบแบบว่าเออขับรถไปก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วย ถ้าเป็นช่วงพีคแบบว่าคนเข้าไปทำงานในเมืองเนี้ยช่วงเช้า เจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ย พอเราขี่เข้าใกล้เมืองเมลเบิร์นเนี่ยมันก็จะ ติดนิดนึงก็จะใช้เวลานานกว่า โอ้ ก็นั่นแหละครับก็เมืองก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ช้อปปิ้งเนาะแต่มันก็เป็นเมือง เหมาะกับอยู่อาศัยคนที่ คนแก่ที่เขาอยากจะ เกษียณก็มาอยู่เมืองพวกนี้เนาะเพราะว่าราคาค่าเช่าบ้านอะไรมันก็ถูกนะครับทุกคน ก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ช้อปปิ้ง ตอนนี้ผมเดินมาเจอกรงอะไรไม่รู้เออลองเข้าไปดูดีกว่า <laughs> เป็นบ้านอ่ะมีหน้าต่างด้วย
You are my favorite place to go. You're at the end of my favorite.
ไว้ ทำไมวะ เรื่องของคนนะครับข้อต่อไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมประสบการณ์มานะในตอนที่มาอยู่ Ballarat เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนในเมืองใหญ่อย่างเช่นเมืองซิดนีย์กับเมือง Ballarat เนี่ยต่างกันนิดนึงนะครับ ในเมือง Ballarat เนี่ยคนจะออก ค่อนข้าง aggressive หรือว่า ค่อนข้างสุภาพไม่สุภาพนะครับเทียบกับเมืองใหญ่ ก็เท่าที่ผมเจอเนี่ยก็จะมี แบบว่าผมขับรถเนี่ยติดไฟแดงอยู่นะครับแล้วก็มีรถขี่ผ่านหน้าผมเนี่ยคือเป็น traffic ที่ผ่านหน้าผมนะ เขาก็มีเด็กวัยรุ่นนะมันก็แบบยกนิ้วกลางให้นะแล้วมันก็โผล่หัวออกมาหน้าหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับมันก็ประมาณเหมือนกับว่า เหมือนกับเขาคน regional เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชินกับคนเอเชียเนาะเพราะว่า มันก็ยังไม่ค่อยมีคนเอเชียเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่เนาะ แล้วก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมรู้สึกรู้สึกว่าคนในใน regional เนี่ยจะไม่ค่อย สุภาพกับเรามากเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยนะครับทุกคนมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเห็นทุกวันนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่ผมอยู่ในซิดนีย์มาห้าปีเนี่ยผมไม่ค่อยไม่เคยเจออย่างเงี้ยนะ แทบจะไม่เจอผมนึกไม่ออกนะแทบไม่เจอเลย ก็พอมาอยู่นี่แค่ไม่กี่เดือนผมก็เจอแบบนั้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวครับ เพราะว่าที่นี่คนเขาไม่แบบไม่ทำร้ายกันอะ คือน้อยมากที่จะทำร้ายกัน ผมไม่เคย คือ racist น้อยมากอะในประเทศออสเตรเลีย ไม่ค่อยมีใครกล้าทำ หรือถ้าเกิดมีใครทำนะ คนในสังคมอะจะเห็นคนนั้นไม่ดีแล้วจะปกป้องเรา เท่าที่ผมรู้สึกนะ คือถือว่าปลอดภัยมาก ออสเตรเลียเป็นประเทศที่แบบว่ามีการ racist น้อยนะครับทุกคน ถึงเรามาอยู่ regional เราก็ไม่ได้มีชีวิตที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็นั่นแหละครับ เรื่องของคนก็ต่างจากเมืองใหญ่นิดนึง เท่าที่ผมรู้สึก
You are my favorite place to go.
ผมลืมพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมาก ก็คือเรื่องงาน เรื่องงานใน Regional นะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันหายากนะ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มีความมั่นใจอยู่ที่นี่มา ห้า ปีแล้วเนาะ แล้วก็พิมพ์ก็เหมือนกัน พิมพ์ก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้งานดีมาก ดีกว่าอยู่ซิดนีย์อีก ก็แต่ผมจะแนะนำคนที่เพิ่งมาอย่างนี้นะ ก็คือมันก็จะลำบากกว่าอยู่ในเมืองใหญ่อยู่แล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจ แล้วก็เคยทำงานบริการอย่างเช่นร้านอาหาร มีประสบการณ์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมมาอยู่ในเมืองนี้ ผมก็รู้จักกับเจ้าของงานที่ผมทำอยู่เนี่ย เขาเป็น local ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเนาะว่าธุรกิจใน Ballarat เนี่ยก็ต่างเรียกร้องแล้วก็แบบว่าถามหานักเรียน international นะครับ เพราะว่าตอนที่มีโควิดเนี่ย พวกนักเรียนออกไปเยอะนะครับ ก็ทำให้คนที่เนี่ยธุรกิจที่เนี่ยเขาขาดแรงงานเนาะ แล้วก็เขาคิดถึงนักเรียน international เพราะว่า เอ่อเขาทำงานดีกว่าคน local นะ ก็อันนี้ออกจากปากของบอสผมเลยนะ คน local เนี่ยเขาจะขี้เกียจกว่าเนาะ แล้วก็ต่อรอง แล้วก็ไม่ทำงานดีเท่าคนเอเชียหรือนักเรียนต่างชาตินะ ก็เนี่ยก็คือข้อได้เปรียบของพวกเรานะครับ ถ้าเกิดเรามาเนี่ยเรามีความมั่นใจเราเดินไปหาเขานะครับ มันก็มีโอกาสได้ แต่เราก็ต้องมีความกล้าที่จะพูดนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมตัวเรื่องภาษามานิดนึง แต่ไม่ต้องถึงกับเก่งมาก แค่ทำงานได้ก็พอเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจจะมาเอ่อ Regional นะ ผมแนะนำว่าเออเราอาจจะลองมาเมืองใหญ่ก่อน เก็บประสบการณ์ เก็บอะไรสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยย้ายมา Regional ก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยได้ เพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ในเมืองใหญ่เนี่ย มันมีความต้องการแรงงานเยอะกว่าเนาะก็มีโอกาสที่เราจะได้งาน แล้วก็มีงานหลากหลายมากกว่าด้วย ก็ช่วงที่เราอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยก็เก็บประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็พอเราจะออกมา Regional เพื่อทำ พี อาร์ อะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้มีทุกอย่างพร้อมสำหรับเริ่มทำงานนะ ผมกับพิมพ์เนี่ยคือมาอยู่เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานเลยก็คือ เรารู้สึกว่างานหาง่ายไปทุกที่เลยอ่ะก็คือนั่นแหละ ผมคิดว่าถ้าเกิดทุกคนทำตามที่ผมบอกนะ สร้างความมั่นใจตอนที่อยู่เมืองใหญ่อะไรเงี้ยแล้วค่อยย้ายมามันก็จะช่วยได้ ก็นั่นแหละครับที่ผมจะฝากไว้ ก็เรากำลังจะกลับบ้านแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกนะ ก็ตอนนี้ก็สวยมากๆเลยทุกคน ถ่ายดูรอบๆ นี่ก็ลานจอดรถนะของของ Lake Delford ก็เล็กๆ ก็จะมีคาเฟ่อยู่สองหัวมุมเลย แต่เราก็ยังไม่เคยได้มาลองกิน ก็วิดีโอนี้ก็จบเท่านี้แหละทุกคน ผมก็ขอขอบคุณมากนะ ตอนนี้เรากำลังใกล้เข้ามาที่จะได้รับรายได้จาก YouTube แล้วนะครับทุกคน ก็ขอขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพิม
A flower bed on my favorite stones. I love the ground where your